สวัสดีครับวันนี้ร้านราชาหัตถกรรมล้านนานะครับเรามาส่งโต๊ะหมู่ 9 หน้า 10 นะครับไม้สนนอกแล้วก็เป็นฐานทึบด้วยนะครับปิดทองนะฮะเป็นไม้สนนอกแกะลายแล้วก็ติดกระจกสี สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเป็นฐานทึบนะครับเห็นไหมครับอ่อนช้อยเลยทีเดียว และทองของเราที่ติดก็เป็นทองที่สวยนะครับส่วนพื้นด้านบนก็จะเป็นสีครีมนะครับลูกค้าสามารถเลือกสีครีมหรือสีแดงหรือสีดำหรือสีเหลืองหรือสีเขียวต่างๆได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับเป็นโต๊ะหมู่ที่มีความสวยงามมากเลยทีเดียวหมู่9หน้า10ฐานทึบ ไม้สนนอกนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ ID Line 0956925563 นะครับ 0956925563 นะครับ นี่คืองานคุณภาพของทางร้านราชาหัตถกรรมล้านนานะครับแล้วก็มีหม้อดอกด้วยนะครับวันนี้เรามาส่งหม้อดอกอีกหนึ่งคู่นะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ 0956925563 นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ